สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ดิฉันตุซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 21 นะครับ คำลักษณะนามตอนที่ 2 ครับ
คำว่าคำลักษณะนามภาษาเมียนมาพูดว่า นาအမျိုးအစားပြစကားလုံးနာအမျိုးအစားပြစကားလုံးนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ลุงของดิฉัน
ကျမဦးလေးကျမဦးလေး
ฟาร์ม
မွေးမြူရေးခြံမွေးမြူရေးခြံ
ไป
သွား
ด้วยกัน ร่วมกัน หรือเหมือนกัน
အတူအတူ
ตระเวนเที่ยวหรือตามไปเที่ยว
လိုက်လေလိုက်လေ
เดรัจฉาน หรือ เดรัจฉาน หรือ สัตว์
တိရစ္ဆာန်တိရစ္ဆာန်
เลี้ยง
မွေးမွေး
ไว้ หรือเอาไว้
ထားထားနွားမနို့စားနွားမ
โคเนื้อ
အသားစားနွားအသားစားနွား
ม้า
မြင်းမြင်း
15
15 15
30
30 30
10
10 10
จำนวนมากหรือตั้งมากมาย
အများကြီးအကြီး
นกกระจอกเทศ
ငှက်ကလအုပ်ငှက်ကလအုပ်
แกะ
တိုးတိုး
3
သုံးသုံး
6
6
6
6 6
ไก่
ကြက်ကြက်
หมู
ဝက်ဝက်
เป็ด
ဘဲဘဲ
ไก่ไข่
ဥစားကြက်
ไก่
ဥစားကြက် ဥစားကြက်
ไก่เนื้อ
အသားစားကြက် အသားစားကြက်
50
50 50
13 20
20 20
อื่นๆหรืออย่างอื่น
တခြား တခြား
สิงโต
ခြင်္သေ့ ခြင်္သေ့
เสือ
ကျား ကျား
ลูกสัตว์แรกเกิด
သားပေါက် သားပေါက်
เพิ่งคลอดหรือแรกเกิด
မွေးကာစ မွေးကာစ
เรียงตัว อย่างละ หรือแต่ละ
สี่ สี่
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ
ကျမဦးလေးရဲ့မွေးမြူရေးခြံကိုသွားမလို့အတူလိုက်လည်ချင်လား
ဘာတိရစ္ဆာန်တွေမွေးထားတယ်လဲ
မ15ကောင်အသားစားနွားအကောင်30မြင်း10ကောင်မွေးထားတယ်
မွေးထားတာအများကြီးပဲ
ပြီးတော့ငှက်ကုလားအုတ်3ကောင်နဲ့သိုး6ကောင်လဲရှိသေးတယ်သိုး6ကောင်လဲရှိသေးတယ်
ကြက်ဝက်ဘဲတို့ကောမမွေးဘူးလား
ဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်ဝက်13ကောင်ဘဲအကောင်20ကျော်ရှိတယ်
ကိုရှိသေးလား
ခြင်္သေ့သားပေါက်နဲ့ကျားသားပေါက်ကလေးတွေရှိတယ်
ဟုတ်လားဘယ်နှကောင်တောင်မွေးထားလဲ
ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီရှိတယ်
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ကျမဦးလေးရဲ့မွေးမြူရေးခြံကိုသွားမလို့အတူလိုက်လည်ချင်လား
กำลังจะไปฟาร์มของคุณลุงของดิฉันอยากตามไปเที่ยวด้วยกันไหม
ဘာတိရစ္ဆာန်တွေမွေးထားသလဲဗျ
เลี้ยงสัตว์อะไรไว้บ้างครับ
နို့စားအကောင်30မြင်း10ကောင်မွေးထားတယ်
เลี้ยงโคนมไว้15ตัว โคเนื้อ30ตัว ม้า10ตัว
မွေးထားတာအများကြီးပဲ
เลี้ยงไว้เยอะเลยนะ
ပြီးတော့ငှက်ကလားအုတ်၃ကောင်နဲ့
ยังมีนกกระจอกเทศ3ตัว กับแกะ6ตัวอีกด้วย
ကြက်ဝက်ဘဲတို့ကောမမွေးဘူးလား
แล้วพวกไก่ หมู เป็ดล่ะ ไม่เลี้ยงหรอ
ဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်
หมู เป็ดล่ะ ไม่เลี้ยงหรอ
ဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်ဝက်13ကောင်ဘဲအကောင်20ကျော်ရှိတယ်
มีไก่ไข่กับไก่เนื้อ50กว่าตัว หมู13ตัว
ခြင်္သေ့သားပေါက်နဲ့ကျားသားပေါက်ကလေးတွေရှိတယ်
มีพวกลูกสิงโตแรกเกิดกับลูกเสือแรกเกิด
ဟုတ်လားဘယ်နှကောင်တောင်မွေးထားလဲ
จริงเหรอ เลี้ยงไว้ถึงกี่ตัวล่ะ
ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီ
จริงเหรอ เลี้ยงไว้ถึงกี่ตัวล่ะ
ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီရှိတယ်
มีลูกสิงโตกับลูกเสือแรกเกิดอย่างละตัว คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะမွေးမြူရေးခြံကိုသွားမလို့အတူလိုက်လည်ချင်လား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ลุงของดิฉัน ของ ฟาร์ม กำลังจะไป ด้วยกัน ตามไปเที่ยว อยาก ไหม
ในประโยคนี้คำว่าจะมาอูเลแปลว่าลุงของดิฉันแย่เป็นปัจจัยแสดงความเป็นเจ้าของวางไว้ระหว่างคำนามสองคำเพื่อจะแสดงว่าคำนามที่อยู่ข้างหน้าแย่เป็นเจ้าของและเป็นสิ่งที่ถูกครอง
สถานีวิทยุศึกษา
မွေးမြူရေးခြံแปลว่าฟาร์มโกเป็นคำแสดงกรรมหรือผู้ถูกกระทำของประโยคจะใส่ไว้ข้างหลังคำนามที่เป็นกรรมที่เป็นกรรมของประโยคซึ่งไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ตัวแปลว่าไปมะโลเป็นคำปัจจัยตามหลังคำกริยาเพื่อสื่อถึงความตั้งใจว่าจะทำอะไรให้เหตุผลของการกระทำนั้นๆแปลได้ว่ากำลังจะอตูแปลว่าด้วยกันพร้อมกันไล่เลแปลว่าตามไปเที่ยวชินเป็นคำขยายคำกริยาโดยจะใส่ไว้หลังคำหลักแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าอยากหรือต้องการ ล่าเป็นคำถามแปลได้ว่าไหมหรือไม่หรือเปล่านะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าကျမဦးလေးရဲ့မွေးမြူရေးခြံကိုမွေးမြူရေးခြံကိုသွားမလို့အတူလိုက်လည်ချင်လား
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า กำลังจะไปฟาร์มของคุณลุงของดิฉัน อยากตามไปเที่ยวด้วยกันไหม
ประโยคต่อมานะคะဘာတိရစ္ဆာန်တွေမွေးထားသလဲဗျ
ว่า อะไร สัตว์ ทั้งหลาย เลี้ยงไว้ หรือ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าบาตะเล่เป็นวลีคำถามที่แปลว่าอะไรโดยจะใส่กริยาที่ต้องการเจาะจงถามใส่ลงไปหลังคำว่าบาและปิดท้ายประโยคด้วยคำถามว่าตะเล ตะเรซันแปลว่าเดรัจฉานหรือสัตว์ ตเวเป็นคำต่อท้ายคำนามทั่วไปเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามว่าทั้งหลายบรรดาพวก มุยท่าแปลว่าเลี้ยงไว้เบี้ยแปลว่าครับทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဘာတိရစ္ဆာန်တွေမွေးထားသလဲဗျ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า เลี้ยงสัตว์อะไร
ประโยคต่อมานะคะ နို့စားနွားမ15ကောင်အသားစားနွားအကောင်30မြင်း10ကောင်မွေးထားတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า โคนม 15 ตัว โคเนื้อ ตัว ตัว โคเนื้อ ตัว 30 ม้า 10 ตัว เลี้ยงไว้
ในประโยคนี้คำว่าโนซานัวมะแปลว่าโคนมหรือวัวตัวเมียที่เลี้ยงไว้สำหรับรีดนม15 9เป็นลักษณะนามนับสำหรับสัตว์แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าตัวအသားစားနွားแปลว่าโคเนื้อหรือวัวที่เลี้ยงไว้สำหรับกินเนื้อအကောင်အကောင်เป็นลักษณะนามนับสำหรับสัตว์ใช้เติมด้านหน้าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าตัวตงเสแปลว่า30มีแปลว่าม้าตะเซแปลว่า10มุยท่าแปลว่าเลี้ยงไว้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าหรือตอบรับใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่า နို့စားနွားမ15ကောင်အသားစားနွားအကောင်30မြင်း10ကောင်မွေးထားတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า เลี้ยงโคนมไว้ 15 ตัว โคเนื้อ 30
ประโยคต่อมานะคะမွေးထားတာအများကြီးပဲ
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาได้ว่า เลี้ยงไว้ การที่ เยอะมาก เท่านั้น
ในประโยคนี้คำว่าမွေးထားแปลว่าเลี้ยงไว้ใช้ตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าการที่အများကြီးแปลว่าอย่างมากเป้แปลว่าเท่านั้นหรือแค่นั้นนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าမွေးထားတာအများကြီးပဲ
แปลเป็นภาษาไทยว่า แปลเป็นภาษาไทยว่า เลี้ยงไว้เยอะเลยนะ
ประโยคต่อมานะคะပြီးတော့ငှက်ကလအုပ်၃ကောင်နဲ့သိုး6ကောင်လဲရှိသေးတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า แล้วก็ นกกระจอกเทศ 3 ตัว 3 ตัว กับ แกะ 6 ตัว ก็ด้วย มีอีก
ในประโยคนี้คำว่าပြီးတော့แปลว่าแล้วก็นอกจากนั้นငှက်ကလအုပ်แปลว่านกกระจอกเทศငှက်ကလအုပ်แปลว่านกกระจอกเทศโต้งแปลว่าสามกาวเป็นลักษณะนามนับสำหรับสัตว์แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าตัวแน่แปลว่าและด้วยโดยกับโต้แปลว่าหกเล่ใช้ตามหลังคำนามหรือคำกริยาเพื่อจะสื่อว่าสิ่งนี้ก็ด้วยหรือทำแบบนี้ด้วยชีแปลว่ามีเต้แปลว่ายังยังอีกเตเตเป็นคำลงท้ายประโยคบอกเล่าหรือตอบรับใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าပြီးတော့ငှက်ကလအုပ်သုံးကောင်နဲ့
แล้วก็ยังมีนกกระจอกเทศ 3 ตัว กับแกะ 6 ตัวอีกด้วย คุณผู้ฟังครับพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ เจ เว เบ တို့ကောမမွေးဘူးလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่าไก่ หมู เป็ด ทั้งหลาย ด้วย ไม่เลี้ยง หรือ
ในประโยคนี้คำว่าเจแปลว่าไก่ เวแปลว่าหมู เบ แปลว่าเป็ด โตเป็นว่าเป็ด โตเป็นคำต่อท้ายคำนามเฉพาะเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามซึ่งจะใช้ในภาษาพูดเท่านั้นจะแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวก ก็เป็นคำตำหลังคำนามใช้ในรูปแบบคำถามทั้งสิ่งนี้และสิ่งนั้นด้วย มุยแปลว่าเลี้ยง มาบูลาเป็นคำถามแปลได้ว่าไม่ด้วยหรือไม่แล้วหรือนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า เจ เวเบ เวเบတို့ကောမမွေးဘူးလား
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่าแล้วพวกไก่ หมู เป็ดล่ะไม่เลี้ยงหรอ
ประโยคต่อมานะคะ ဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်ဝက်ဘဲအကောင်20ကျော်ရှိတယ်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่าไก่ไข่กับไก่เนื้อ ตัว 50 เกิน หมู 13 ตัว เป็ด ตัว 20 เกิน มี
ในประโยคนี้คำว่า ဥစားကြက်แปลว่าไก่ไข่ หรือไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อกินไข่ အသားစားကြက်แปลว่าไก่เนื้อหรือไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อกินเนื้อเลี้ยงไว้เพื่อกินเนื้อ อากาวเป็นลักษณะนำนับสำหรับสัตว์ใช้เติมด้านหน้าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าตัว งาเซแปลว่า50จอแปลว่าเกินเลย เวแปลว่าหมู เซโตแปลว่า13เบแปลว่าเป็ด นาเซแปลว่า20ชีแปลว่ามีนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်ဝက်73ကောင်ဘဲအကောင်20ကျော်ရှိတယ်
แปลเป็นไทยได้ว่า มีไก่ไข่กับไก่เนื้อ 50 กว่าตัว หมู 13 ตัว เป็ด 20 กว่าตัว
ประโยคต่อมานะคะ
ตรงจากภาษาเมียนมาว่า อย่างอื่น สัตว์ ทั้งหลาย ด้วย มีอีก ไหม
ในประโยคนี้คำว่าตะชาแปลว่าอื่นๆสิ่งอื่นหรืออย่างอื่นชีแปลว่ามี เต้เต้แปลว่ายังยังอีกล่าเป็นคำถามแปลได้ว่าไหมหรือไม่หรือเปล่านะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าတခြားတိရစ္ဆာန်တွေကိုရှိသေးလား
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า สัตว์อย่างอื่นล่ะ ยังมีสัตว์อย่างอื่นล่ะ ยังมีอีกไหม
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ ခြင်္သေ့သားပေါက်နဲ့ကျားသားပေါက်လေးတွေရှိတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า สิงโต ลูกสัตว์แรกเกิด กับ เสือ ทั้งหลาย มี
ในประโยคนี้คำว่า ชินเดแปลว่าสิงโต ตาเป้าแปลว่าลูกสัตว์แรกเกิด แน่แปลว่าและ ด้วยโดย กับ จ้าแปลว่าเสือ เล่แปลว่าเสือ เล่แปลว่าเล็กหรืออันน้อย ด้วยเป็นคำต่อท้ายคำนามทั่วไปเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามซึ่งจะใช้ในภาษาพูดเท่านั้นจะแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวกนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ชินเดตาเป้าเน่จ้าตาเป้าလေးတွေရှိတယ်
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า มีพวกลูกสิงโตแรกเกิด กับลูกเสือแรกเกิด
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်လားဘယ်နှစ်ကောင်တောင်မွေးထားလဲ
หรือ กี่ตัว ถึงขนาดที่ เลี้ยงไว้ หรือ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်လားเป็นวลีคำถามสั้นๆว่ามีความรู้สึกไม่น่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยินแปลได้ว่าจริงหรือแน่นะเอน่าเล่เป็นวลีคำถามโดยเอาคำลักษณะนามนับใส่ไประหว่างคำว่าเบน่ากับเล่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากี่ ดาวเป็นปัจจัยตามหลังคำนามหรือคำกริยาเป็นปัจจัยตามหลังคำนามหรือคำกริยาเพื่อจะสื่อว่าถึงกับว่าถึงขนาดที่นะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်လားဘယ်နှစ်ကောင်တောင်မွေးထားလဲ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จริงหรือ
สุดท้ายนะคะ ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီရှိတယ်
แปลตรงตัวจากภาษาเมียนมาได้ว่า สิงโต กับ เสือ แรกคลอดหนึ่งตัว อย่างละ มี
ในประโยคนี้คำว่า ခြင်္သေ့ แปลว่าสิงโต แน่ แปลว่าและ ด้วย โดย กับ ကျား แปลว่าเสือ မွေး แปลว่าเลี้ยง กำเนิดหรือเกิด กาซาแปลว่าพึ่งหรือไม่นานมานี้ ติแปลว่าหนึ่ง สี่แปลว่าแต่ละ รายตัว นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီရှိတယ်
มีลูกสิงโตกับลูกเสือแรกเกิดอย่างละตัว คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการใช้คำลักษณะนามที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ว่าตัว แปลเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า กา ตัว แปลเป็นภาษาเมียนมาได้ว่ากาว กาวนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างอื่นๆในการใช้คำลักษณะนามที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ว่าอยากเลี้ยงหมาสักตัว พูดว่าမွေးချင်တယ်ခွေးတကောင်လောက်မွေးချင်တယ်ที่บ้านไม่มีแมวสักตัว พูดว่าအိမ်မှာကြောင်တကောင်မှမရှိဘူးအိမ်မှာကြောင်တကောင်ရှိဘူးใส่ปลาช่อนแห้งให้สักสามตัวเถอะพูดว่าငရံ့ခြောက်သုံးကောင်လောက်ထည့်ပေးပါငရံ့ခြောက်သုံးကောင်လောက်ထည့်ပေးပါที่ชายหาดมีปลาฉลามมาหนึ่งตัว พูดว่าပင်လယ်ကမ်းခြေမှာငမန်းတကောင်ရောက်လာတယ်ပင်လယ်ကမ်းခြေမှာငမန်းတကောင်ရောက်လာတယ်อยากได้ปลาหมึกပြည်ကြီးငါးအကောင်ကြီးကြီးလိုချင်တယ်ပြည်ကြီးငါးအကောင်ကြီးကြီးလိုချင်တယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ကျမဦးလေးရဲ့မွေးမြူရေးခြံကိုသွားမွေးမြူရေးခြံကိုသွားမလို့အတူလိုက်လည်ချင်လား
ဘာတိရစ္ဆာန်တွေမွေးထားတယ်လဲဗျ
နို့စားနွားမ15ကောင်အသားစားနွားအကောင်30မြင်း10ကောင်မွေးထားတယ်
မွေးထားတာအများ
ပြီးတော့ငှက်ကုလားအုတ်3ကောင်နဲ့သိုး6ကောင်လဲရှိသေးတယ်
ကြက်ဝက်ဘဲတို့ကောမမွေးဘူးလား
ဥစားကြက်နဲ့အသားစားကြက်အကောင်50ကျော်ဝက်13ကောင်ဘဲအကောင်20ကျော်ရှိတယ်
တခြားတိရစ္ဆာန်တွေကိုရှိသေးလား
ခြင်္သေ့သားပေါက်နဲ့ကျားသားပေါက်ကလေးတွေရှိတယ်
ဟုတ်လားဘယ်နှကောင်တောင်မွေးထားလဲ
ခြင်္သေ့နဲ့ကျားမွေးကာစတကောင်စီရှိတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าဆင်လဲဆင်အထွာနှင့်ပရွက်
အထွာနှင့်ပုရွက်ဆိတ်လဲပုရွက်ဆိတ်အထွာနှင့်แปลตรงว่าช้างก็ด้วยคืบของช้างมดก็ด้วยคืบของมดนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือซิแปลว่าช้างแปลว่าช้างเล่แปลว่าก็ด้วยเหมือนกันอทวาแปลว่าคืบนี่แปลว่าและกับด้วยด้วยปะยุเซแปลว่ามดนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือระยะหนึ่งคืบสุภาษิตนี้คือระยะหนึ่งคืบของช้างก็จะเป็นระยะของช้างส่วนหนึ่งคืบของมดก็จะเป็นตามสัดส่วนของมดนะคะซึ่งสอนให้รู้ว่าแต่ละคนมีความแตกต่างและไม่ต่างไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ความคิดเห็นทุกๆคนมีบรรทัดฐานที่ไม่เหมือนกันเราจะเอาบรรทัดฐานของตัวเองไปวัดหรือตัดสินคนอื่นไม่ได้นะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้ชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องคำลักษณะนามตอนที่2ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและท่านอาจารย์ตุสานเหนื่อยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา